หรือคุณช่วยขยับซ้ายก็ได้
นักเรียนหมดขวาหัน
นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครประธานในพิธีนะครับประจำ
ประจำจังหวัดสกลนคร ท่านลลิดาเหลืองฐิติสกุล
ประจำที่ จุดด้านหน้า นะครับ นครประธานในพิธีท่านยังยงผมส ครับเราไปก็เป็น
พิธี หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากร และแขก
ครับก็ขอบคุณ
ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนครอาชีพเกษตรกรรม ด้านการศึกษามีโรงเรียนผู้ปกครองครู คณะกรรมการสถานศึกษา
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่าน
ผมนายพิชิตสนั่นเอื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนครทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่ สี่สิบเอ็ด ตารางวา เศรษฐกิจพอเพียง และการน้อมนำพระบรมราโชบาย ของในหลวงประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดสกลนครที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติหนังสือนี้
อำเภอนะคะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนที่รักทุกคนคะ วันนี้หนูจะได้รับอะไรคะ หนูจะได้มหากรุณาธิคุณ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย แล้วหนูดีขึ้นไหมดังๆ โอ้ยมันไม่ดังเลยค่ะลูก ดังๆดีขึ้น ใช่ไหมคะ สัญญาไหมคะ แล้วก็หนึ่งสองสามสาธุขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานดังๆนะคะหนึ่งสองสาม ชอบใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ และให้ลูก
และเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะเป็นท่านแรกนะคะ เรียนเชิญที่ด้านบนเวทีค่ะ นางสาววริศราเทวภการค่ะตัวแทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สุวรรณชูทัพครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครครับ
ค่ะท่านต่อมานะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านปรีชา
ทำความเคารพ อึ๊บ ไอ้ หัน อึ๊บ อึ๊บ ซ้ายหัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน